มาอัปเดตโปรเน็ตซิมเติมเงินของ True กันต่อนะครับ ตอนนี้จะมีข้อมูลที่เปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเยอะเลย โดยเฉพาะกับคนที่เน้นโทร โปรที่มีโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายที่ถูกที่สุดตอนนี้จะไม่ใช่เดือนละ 200 บาทแล้วนะครับ แถมโปรเดือนละ 200 บาทเอง ก็ปรับลดความเร็วลงมาเหลือแค่ 6 Mbps แล้วด้วย ส่วนรายละเอียดจะมีอะไรยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาอัปเดตโปรเน็ตซิมเติมเงินของ True กันต่อนะครับ จะเป็นโปรของการเปิดเบอร์ใหม่หรือย้ายค่ายเบอร์เดิมครับ เบอร์ใหม่ก็คือเบอร์ที่เพิ่งเปิดเบอร์ลงทะเบียนมาไม่เกิน 7 วัน การย้ายค่ายเบอร์เดิมมาเช่นกันครับ คุณต้องมาสมัครโปรในคลิปนี้ภายใน 7 วัน หลังจากที่คุณทำรายการย้ายค่ายมาเรียบร้อย ถ้าเกิน 7 วันไปแล้วมันจะไม่สามารถสมัครได้ครับ อย่างที่แจ้งไว้ตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ โปรของ True เดือนนี้มีปรับเปลี่ยนไปเยอะพอสมควร แต่ก็จะเป็นในส่วนของโปรที่ราคาต่ำกว่า 200 บาทลงไป ส่วนโปรที่ราคาเกิน 200 บาทขึ้นไป ตอนนี้ยังมีอยู่ครบตามเดิมนะครับ สำหรับจุดที่มีการเปลี่ยนแปลงตอนนี้จะมีหลักๆอยู่ 2 จุดครับ จุดแรกที่มีการเปลี่ยนแปลงก็คือแพ็กเกจราคาเดือนละ 150 บาท ตอนนี้จะเหลือแค่โปรเดียวแล้ว จะเป็นโปรนี้นะครับ โปรเน็ตความเร็ว 2 Mbps ใช้งานได้เดือนละ 10 กิกะไบต์ ราคาจะอยู่ที่เดือนละ 150 บาท รหัสในการสมัครจะเป็นดอกจัน 900 ดอกจัน 1236 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออกครับ ย้ำว่าตัวนี้ใช้งานได้แค่เดือนละ 10 กิกะไบต์แล้วนะครับ ค่อนข้างน้อยเลย มันจะเหมาะกับคนที่ต้องการประหยัดแล้วก็ใช้เน็ตน้อยจริงๆครับ แบบเอาไว้คุยไลน์ส่งข้อความหรือไม่ก็ทำธุรกรรมการเงินอะไรที่มันไม่ได้ใช้เน็ตเยอะ ตัวนี้มันก็พอใช้งานได้อยู่ โอเค ต่อไปก็จุดที่ 2 ที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็คือโปรเดือนละ 200 บาท ตอนนี้จะไม่มีโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายพ่วงในโปรให้แล้ว จะเป็นโปรตัวนี้นะครับ โปรเน็ตเดือนละ 200 บาทครับ ตัวนี้ยังได้เน็ตรวม 40 กิกะไบต์ต่อเดือนอยู่เหมือนเดิม แต่จะไปเปลี่ยนในเรื่องของความเร็วครับ คือตัวโปรจะให้เน็ตความเร็ว 6 Mbps มาเดือนละ 25 กิกะไบต์ บวกกับเน็ตแถมที่เป็นเน็ต max speed มาให้อีก 15 กิกะไบต์ แล้วพอคุณใช้งานครบ 40 กิกะไบต์ปุ๊บเนี่ย มันจะติดฝับหรือลดความเร็วลงมาที่ 384 kbps ให้เหมือนเดิมนะครับ ส่วนค่าโทรตามที่แจ้งไปตอนนี้จะไม่ได้เป็นโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายแล้วนะครับ แต่จะได้เป็นค่าโทรทุกเครือข่ายไปทั้งหมดเดือนละ 50 นาทีครับ ใครที่สนใจจะสมัครโปรตัวนี้หลังจากที่คุณเปิดเบอร์ใหม่มาเรียบร้อย ก็ให้คุณเติมเงินเข้าไปในซิม 200 บาท แล้วกดรหัสดอกจัน 900 ดอกจัน 1237 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออกเพื่อสมัครโปรได้เลย แล้วพอคุณสมัครโปรเสร็จ มันจะมีข้อความเด้งเข้าไปนะครับ มันจะเป็นข้อความให้คุณกดรหัสดอกจัน 900 ดอกจัน 1115 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออก เพื่อรับเน็ตแถม 15 กิกะไบต์ครับ อย่างที่บอกไปถึงความเร็วจะเปลี่ยนไปแต่ถัวเฉลี่ยมาเน็ตของความเร็วหลักก็ยังได้มาเดือนละ 40 กิกะไบต์อยู่เหมือนเดิม แต่ถ้าใครที่ต้องการใช้งานเน็ตเยอะกว่านี้ ของการเปิดเบอร์ใหม่ของ True เนี่ยตอนนี้ก็ยังมีโปรให้เลือกสมัครได้อีก 3 ตัวนะครับ ตัวแรกจะเป็นโปรเน็ตเดือนละ 250 บาท ตัวนี้จะได้เป็นเน็ต Max Speed มาเดือนละ 10 กิกะไบต์บวกกับเน็ต Max Speed ที่เขาแถมมาให้อีก 10 กิกะไบต์ก็รวมเป็น 20 กิกะไบต์แล้วพอคุณใช้งานครบ 20 กิกะไบต์มันจะปรับความเร็วลงมาเหลือ 15 mbps ที่คุณอีก 45 กิกะไบต์ครับ แล้วพอคุณใช้งานครบ 45 กิกะไบต์เนี่ย มันก็จะปรับความเร็วอีกครั้งหนึ่งลงมาเหลือ 384 kbps แล้วก็จะได้เป็นโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายพ่วงมาในโปรให้ด้วย ตัวนี้จะเป็นโปรที่มีโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายพ่วงมาในโปรให้ด้วยที่ถูกที่สุดแทนตัว 200 บาทที่ถูกถอดไปแล้วนะครับ ถ้าใครสนใจจะสมัครโปรตัวนี้ คุณก็เติมเงินเข้าไปในซิม 250 บาท แล้วก็ให้มากดรหัสดอกจัน 900 ดอกจัน 1234 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมตัวออกเพื่อสมัครโปรได้เลยครับ ต่อไปก็โปรตัวที่ 2 นะครับ ตัวนี้จะให้เป็นเน็ต Max Speed มา 20 กิกะไบต์บวกกับเน็ต Max Speed ที่เขาแถมให้อีก 20 กิกะไบต์ก็เท่ากับว่าคุณจะได้เน็ต Max Speed ไปใช้งานทั้งหมดเดือนละ 40 กิกะไบต์แล้วพอคุณใช้งานครบ 40 กิกะไบต์มันจะปรับความเร็วลงมาเหลือ 15 mbps ที่คุณ60 กิกะไบต์ครับ แล้วพอคุณใช้งานครบ 60 กิกะไบต์มันจะปรับความเร็วอีกครั้งหนึ่งลงมาเหลือ 1 mbps ให้แบบไม่อั้นเลย แล้วก็จะได้เป็นโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายพ่วงมาในโปรให้ด้วยเหมือนกัน ตัวโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายเนี่ยโทรได้ไม่อั้นทุกเครือข่ายเลยนะครับ จะมีข้อจำกัดเดียวเหมือนเดิมก็คือโทรได้ไม่เกินครั้งละ15 นาทีครับ ถ้าใครสนใจสมัครเป็นโปรตัวนี้ก็ให้คุณเติมเงินเข้าไปในซิม 300 บาท แล้วก็ให้มากดรหัสดอกจัน 900 ดอกจัน 7597 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออกได้เลยครับ โอเค ต่อไปก็โปรตัวที่ 3 นะครับ โปรเน็ต Max Speed 100 กิกะไบต์เดือนละ 399 บาทครับ ตัวโปรจะให้เป็นเน็ต Max Speed มาเดือนละ 100 กิกะไบต์บวกกับเน็ต Max Speed ที่เขาแถมให้ 20 กิกะไบต์เบ็ดเสร็จรวมมาก็เท่ากับว่าคุณจะได้เน็ตความเร็วสูงสุดเนี่ยมาใช้งานทั้งหมดเดือนละ 120 กิกะไบต์แล้วพอคุณใช้งานเน็ต Max Speed ครบ 120 กิกะไบต์มันจะติดฝับหรือปรับลดความเร็วลงเป็น 1 mbps ที่คุณแบบไม่อั้นครับสำหรับใครที่สนใจจะสมัครโปรตัวนี้ หลังจากคุณเปิดเบอร์ใหม่หรือย้ายค่ายเบอร์เดิมอะไรมาเรียบร้อย ก็ให้คุณเติมเงินเข้าไปในซิม 399 บาท แล้วก็กดรหัสดอกจัน 900 ดอกจัน 7599 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออกได้เลยครับสำหรับโปรเดือนละ 399 กับเดือนละ 300 บาท 2 ตัวนี้ยังได้คูปองเงินสดแถมมาให้อยู่นะครับ จะได้มาเดือนละ 50 บาท ยาว 6 เดือนเหมือนเดิมเลย วิธีรับคูปองก็ให้คุณกดรหัสดอกจัน 888 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออก หลังสมัครโปรเสร็จเหมือนเดิม แล้วก็ต้องกดรับภายใน 7 วัน หลังจากที่คุณสมัครโปรเสร็จเรียบร้อยแล้วด้วยครับ แล้วก็ในส่วนของเน็ตแถมทุกโปรที่แจ้งไปว่าจะได้รับเน็ตแถมเนี่ย หลังจากคุณสมัครโปรเสร็จมันจะมีข้อความแจ้งไป จะเป็นรหัสสำหรับกดรับเน็ตแถมครับ ก็ให้คุณกดรับตามที่ข้อความเขาแจ้งไปได้เลย มันจะเด้งมาให้คุณกดรับแบบนี้ต่อเนื่อง 6 เดือนเลย พอได้ข้อความปุ๊บก็ให้คุณกดรับได้เลย อย่าให้เกิน 7 วันนะครับ ไม่อย่างนั้นมันจะถือว่าคุณสละสิทธิ์ไม่รับเน็ตแถมนะครับ อย่างที่แจ้งไปสำหรับคนที่ต้องการเน้นโทรฟรีตัวที่มีโปรโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายพ่วงมาในโปรให้ด้วยตอนนี้จะเริ่มต้นอยู่ที่เดือนละ250 บาท แต่ถ้าคุณอยากจะประหยัดกว่านั้นมันยังมีอีก2วิธีครับวิธีแรกก็ให้คุณสมัครโปรเสริมโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายเพิ่มเข้าไป จะเป็นโปรตัวนี้นะครับโปรเสริมโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายเดือนละ59 บาทตัวนี้สามารถโทรได้ไม่อั้นทุกเครือข่ายเลยจะมีข้อจำกัดเดียวก็คือโทรได้ไม่เกินครั้งละ15 นาทีครับแต่พอคุณโทรครบ15 นาทีคุณวางสายแล้วก็โทรใหม่ได้เรื่อยๆแล้วก็จะเป็นโปรแบบต่อโปรอัตโนมัติด้วยสามารถใช้งานได้รวมทั้งหมด6รอบครับ สำหรับใครที่ต้องการจะสมัครโปรโทรฟรีเพิ่มหลังจากคุณสมัครโปรเน็ตเสร็จเรียบร้อยก็ให้คุณเติมเงินเพิ่มเข้าไป59 บาทแล้วก็ให้มากดรหัสดอกจัน900ดอกจัน1883เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออกได้เลยครับ แต่ก็อย่างที่แจ้งไปตัวนี้จะเป็นแพ็คเสริมโทรนะครับถึงมันจะถูกแต่มันไม่สามารถสมัครใช้งานเปล่าๆได้มันต้องสมัครโปรเน็ตตัวใดตัวหนึ่งที่เราอธิบายไปในคลิปนี้ให้เรียบร้อยก่อนมันถึงจะสมัครเพิ่มได้ แล้วโปรเน็ตในคลิปนี้ตัวที่ถูกที่สุดก็จะเป็นโปรความเร็ว 2 Mbps เดือนละ150 บาท เพราะฉะนั้นถ้าคุณสมัครโปรเน็ตตัวนี้แล้วไปสมัครแพ็คเสริมโทรฟรีเพิ่ม150บวก59มันก็ตกอยู่ที่เดือนละ209 บาท ถ้าใครต้องการแค่โทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายจริงๆวิธีนี้ก็ถูกที่สุดของตอนนี้ครับ แต่ถ้าคุณต้องการโทรไม่อั้นแค่ในเครือข่าย True กับ dtac ด้วยกันเนี่ยอันนี้แนะนำใช้ซิมตัวนี้มาสมัครเอาครับ ตัวนี้คือซิมฮัลโหลนะครับคุณสมบัติของมันก็คือแค่คุณเติมเงินเข้าไปในซิมเกินเดือนละ150 บาทมันจะได้รับสิทธิ์ในการโทรไม่อั้นในเครือข่ายครั้งละ15 นาทีติดไปด้วย แล้วโปรในคลิปนี้ตัวที่ถูกที่สุดมันก็อยู่ที่เดือนละ150 บาทอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแค่คุณเติมเงินเพื่อสมัครหรือต่อโปรมันก็ได้รับสิทธิ์ในการโทรไม่อั้นในเครือข่ายไปให้โดยอัตโนมัติอยู่แล้วครับ เพียงแต่สิทธิ์ตัวนี้มันไม่ได้แอดมาให้คุณโดยอัตโนมัตินะครับหลังจากคุณเติมเงินครบ150 บาทคุณต้องกดรหัสเพื่อรับสิทธิ์เองครับจะเป็นรหัสตัวนี้นะครับดอกจัน900ดอกจัน9815เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออก แนะนำว่าให้คุณกดเลยหลังจากที่คุณได้รับ SMS หรือหลังจากคุณเติมเงินครบ150 บาทนะครับเพราะสิทธิ์ตัวนี้มันต้องกดรับภายใน7วัน ถ้าเกิน7วันไปแล้วมันจะถือว่าคุณสละสิทธิ์แล้วก็ต้องกดรับทุกเดือนด้วยมันจะให้สิทธิ์แบบนี้ไปเรื่อย12เดือนเราก็ต้องกดกันทั้งหมด12ครั้งครับ อ๋อแต่ถ้าคุณใช้ซิมฮัลโหลตัวนี้มาสมัครมันจะมีข้อเสียอยู่นิดนึงนะครับตรงที่มันจะมีแพ็กเกจติดไปกับตัวซิมตั้งแต่ตอนที่คุณซื้อซิมมาอยู่1ตัว จะเป็นเน็ต3 GB ครับใช้งานได้5วันราคา49 บาท คือมันจะเป็นเน็ตให้คุณใช้งานชั่วคราวระหว่างที่รอคุณสมัครโปรครับแต่ข้อเสียคือมันดันเป็นโปรแบบต่อโปรอัตโนมัตินี่แหละนั่นก็หมายความว่าพอครบ5วันถ้ามันมีเงินอยู่ในซิมเกิน49 บาทมันจะตัดเงินเพื่อสมัครแพ็กเกจตัวนี้ไปให้คุณโดยอัตโนมัติ ดังนั้นมันก็เลยจะทำให้ทุกการเติมเงินเพื่อต่อโปรของเราเนี่ยมันจะถูกตัดเงินออกไปเรื่อยๆ49 บาททุก5วัน ยิ่งคุณเติมเงินไว้ล่วงหน้านานเท่าไหร่ เงินมันก็จะถูกหักออกไปเยอะขึ้นตามรอบการตัดโปรครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่เปิดซิมใหม่เอามาสมัครโปรเน็ตแบบอัตโนมัติเนี่ยแล้วสงสัยว่าคุณเติมเงินไปทีไรเงินไปหายไป 49 บาททุกที ก็ให้รู้ไว้เลยว่าในซิมของคุณมันมีแพ็กเกจแบบตัดเงินอัตโนมัติแบบนี้อยู่ ส่วนวิธีแก้ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากครับ พอคุณลงทะเบียนเปิดเบอร์เสร็จอ่ะก็ให้คุณกดรหัสดอกจัน 901 ดอกจัน 1491 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออก เพื่อยกเลิกโปรตัวนี้ได้เลยครับอ๋อแล้วก็ไม่ใช่แค่ซิมฮัลโหลตัวเดียวนะครับ พวกซิมโซเชียลซิมอะไรของ True เนี่ยบางตัวก็จะมีแพ็กเกจตัดเงินอัตโนมัติแบบนี้ติดไปกับซิมด้วยเหมือนกัน เอาว่าถ้าใครที่ไปเปิดซิม True มาแล้วเจอเหตุการณ์ประมาณนี้ แบบเติมเงินไว้รอต่อโปรแต่เงินหาย อันนี้ให้คุณลองกดยกเลิกตามที่แจ้งไว้ตะกี้ก่อนได้เลย มันเป็นแค่แพ็กเกจที่ติดกับซิมมาเฉยมันไม่ได้มีผลอะไรกับแพ็กเกจหลักของซิมครับ แพ็กเกจที่เราอธิบายไปข้างต้นเนี่ยมันจะเป็นแพ็กเกจของซิมเติมเงิน วิธีสมัครจะทำได้ 2 วิธีนะครับ 1. เติมเงินเข้าไปในซิมให้พอดีจำนวนโปรแล้วกดรหัสสมัครตามที่ผมแจ้งไป หรือ 2. แจ้งให้เจ้าหน้าที่หรือตัวแทนของ True เขาสมัครให้ ไหนๆคุณก็ต้องซื้อซิมใหม่อยู่แล้ว ก็ให้ร้านที่คุณไปซื้อซิมมาให้เขาสมัครให้ได้เลย พวกร้านขายซิมร้านขายมือถือที่เขามีซิมของ True ขายในปัจจุบันเนี่ยมันก็เป็นตัวแทนของ True เกือบทั้งนั้นแล้วนะครับ ซื้อซิมเสร็จก็ให้เขาลงทะเบียนแล้วก็สมัครโปรให้เลย บอกร้านเขาได้เลยครับไม่ต้องเกรงใจครับ เพราะเอาจริงๆ ตอนนี้มันก็ไม่สามารถซื้อซิมเปล่าได้แล้วด้วยซ้ำส่วนมากร้านขายซิมเขาจะขอให้คุณลงทะเบียนไปเลยเกือบทุกร้านนะครับ แล้วร้านพวกนี้ถ้าเขาลงทะเบียนให้คุณได้ เขาก็สมัครโปรให้คุณได้ เพราะฉะนั้นต้องการเป็นโปรตัวไหน คุณก็แค่แคปภาพจากคลิปนี้แล้วส่งให้เขาสมัครให้ได้เลยครับ ก่อนจบไปขอฝากโปรสำหรับนักเรียนนักศึกษาไว้ให้อีกตัวหนึ่งนะครับ จะเป็นโปรสำหรับเบอร์ที่ผู้ลงทะเบียนมีอายุไม่เกิน 24 ปีครับ ตัวโปรจะคล้ายๆกับตัว 200 บาทที่อธิบายไปตอนต้นเลย แต่จะได้เน็ตมาเยอะกว่า คือจะได้เป็นเน็ตความเร็ว 6 Mbps มา 40 GB บวกกับเน็ตที่เป็นเน็ต max speed แถมให้อีก 15 GB เบ็ดเสร็จรวมมาก็จะได้เน็ตมาทั้งหมดเดือนละ 55 GB ได้เยอะกว่าตัว 200 บาทที่อธิบายไปตอนต้น 15 GB แล้วก็จะได้ค่าโทรไปเดือนละ 50 นาทีเหมือนกัน แถมยังสมัครได้ทุกซิมด้วยนะครับ ขอแค่เป็นซิมเติมเงินที่ผู้ลงทะเบียนอายุไม่เกิน 24 ปีก็สมัครได้หมดครับ เพียงแต่ตัวนี้มันจะไม่มีรหัสให้คุณกดสมัครเองครับ คุณต้องให้ตัวแทนหรือเจ้าหน้าที่ของทรูสมัครให้ ยังไงยังไงก็ลองเดินหาตามร้านขายซิมร้านขายมือถือแถวบ้านดูก่อนนะครับ ลองถามดูก่อนว่ามีโปรนี้ไหม ถ้ามีก็ให้เขาสมัครให้หน่อย บางร้านอาจจะสมัครให้ฟรี บางร้านอาจจะมีค่าบริการบ้าง ก็ลองต่อรองกันดูครับ หรือถ้าหาไม่ได้จริงๆ จะให้ผมสมัครให้ก็แอดไลน์แล้วแจ้งมาได้เลยนะครับไลน์นี้นะครับ @mrfan นะครับ จะสแกน QR code ตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือจะ search ID ก็ได้นะครับ อันนี้รวมถึงทุกโปรที่เราพูดถึงในคลิปนี้ด้วยนะครับ ใครที่ต้องการจะให้ผมสมัครโปรไหนให้ก็แจ้งมาได้เลยนะครับ โอเค อัปเดตโปรเน็ตของ True ในเดือนนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่าคงจะช่วยให้ทุกคนเลือกโปรที่เหมาะสมกับตัวเองได้นะครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยแล้วกันนะครับ จะขอบคุณมากๆเลยสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปพบกันใหม่โอกาสหน้า ลาตัวนี้นะครับ สวัสดีครับ